ทุกคนว่าถ้าบ้านทั้งหลังมีแมวอาศัยอยู่ตัวเดียวจะเป็นยังไง คือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านแฝดสองชั้นย่านนวลจันทร์ราคาไม่แรงด้วยนะถ้าเอามาเทียบกับทำเล เพราะที่เนี่ยใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลใกล้ห้างอีกด้วย อย่างแรกเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านกันก่อน เชื่อไหมทุกคนตอนผมเปิดเข้าไปดูครั้งแรก สิ่งแรกที่เจอไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์หรือกลิ่นบ้านเก่าๆแต่ผมเจออาหารแมว จนผมเริ่มคิดว่าอันเนี้ยซื้อบ้านให้แมวอยู่จริงดิ ตอนเดินดูบ้านผมก็เลยคุยกับป้าเจ้าของบ้านไปด้วย ป้าแกเล่าให้ฟังว่าตอนแรกแกก็จะอยู่ที่นี่แหละ แต่พออายุมากแล้ว เลยอยากไปอยู่ที่อื่น มันคุ้นเคยมากกว่า บ้านหลังเนี้ยก็เลยกลายเป็นซื้อมาใช้เป็นที่เก็บของไม่ได้อยู่เลย ปล่อยร้างทิ้งไว้พร้อมกับแมวหนึ่งตัวที่มาอาศัยตามลำพัง จนตอนเนี้ยเป็นบ้านแมวไปแล้วมั้งผมก็เลยลองเสนอว่าป้าไม่ลอง renovate อีกนิดหน่อยหรอปรับนิดเดียวก็ได้อยู่แล้วนะ เพราะเอาจริงสภาพบ้านยังใหม่อยู่มาก สภาพเดิมเลย แต่ป้าก็ไม่เอาเพราะคิดว่าคงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แน่ๆ แล้วให้เจ้าของใหม่เนี่ยเอาไป renovate ตามที่เขาชอบน่าจะดีกว่า ผมเลยขอไปเดินดูรอบๆอีกที ตอนเดินดูผมก็เผลอคิดว่าบ้านกว้างขนาดเนี้ยแมวที่อยู่ตัวเดียวจะเหงาไหมนะ แต่ถึงจะกว้างแค่ไหน ผมกลับไม่รู้สึกเลยว่ามันว่างเปล่านะ แต่กลับรู้สึกว่าน้องคงรอเจ้าของใหม่มาเติมเต็มบ้านหลังนี้อยู่มากกว่า ถ้าน้องพูดได้ ผมว่าน้องคงประกาศขาย หาคนมาสร้างชีวิตชีวาให้กับบ้านหลังนี้แล้วแหละ